ตอนนี้โค้ชบีนะครับอยู่ที่หน้าตึกจินใหม่นะครับซึ่งเป็นตึกที่เขาขายของก๊อปปี้แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยครับถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ของก๊อปแบรนด์เนมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านาฬิการองเท้านะครับผมของก๊อปแบรนด์เนมแบบเกรดเหมือนมากๆนะครับอยู่ที่ตึกข้างหลังนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะหาของแบบนี้นะครับแนะนำมาที่ตลาดนี้เลยนะครับตลาดจินจูหรือตลาดจินใหม่ที่กวางเจาประเทศจีนนะครับถ้าเกิดคนสนใจนะครับกดบันทึกโพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากมานะครับแต่มาไม่เป็นนะครับที่กวางเจาโค้ชบีพาพวกคุณมาได้นะครับโค้ชบีจะจัดทริปเดินทางในรอบต่อไปเนี่ยวันที่ 24-27 พฤศจิกายนนี้นะครับผมถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีได้ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 270,000 คนแล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์